วันนี้พามาชมแปลงผัก ถั่วฝักยาวที่เราปลูกบนคันนากันนะครับผม ปลูกไว้เมื่อวันที่ 26 พฤษภาคมนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้ว 2 เดือนกว่าๆนะครับ ถั่วฝักยาวยามเช้าครับฟินๆเลยครับผมทุกเช้าเราต้องมาเก็บถั่วฝักยาวนะครับผม การทำค้างแบบนี้ ดีอย่างไร อรุณสวัสดิ์ครับผมสวัสดีเช้าวันหยุดเช้าวันสดใสนะครับผม วันนี้พามาชมแปลงผัก ถั่วฝักยาวที่เราปลูกบนคันนากันนะครับผมปลูกไว้เมื่อวันที่ 26 พฤษภาคมนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้ว 2 เดือนกว่าๆนะครับกำลังจะเข้า 3 เดือนนะครับ อีก 10 วันอีก 9 วันจะเข้า 3 เดือน หลังจากที่ปลูกนะครับเห็นไหมครับ ผลผลิตของเราก็ยัง เก็บได้ทุกวันทุกเช้านะครับผม นี่พามาชมบรรยากาศยามเช้าสวยๆกับแปลง ปลูก ถั่วฝักยาวนะครับ ดูสิครับโอ้โห ขนาดเก็บไปทุกวันนะครับ ดูผลผลิตเขาที่เหลือครับ เอ้า มาทำอะไรครับ ได้ไหม โอ้ยของฝั่งนี้ก็แก่แล้วนะครับนี่ พอเก็บแล้ว เป็นไงบ้างครับ บรรยากาศฟินไหม เก็บถั่วไปด้วย
ขาด
ฮะ
ขาด
อะไรโอ้โห อร่อยไหมครับนี่ครับปลอดภัยของแท้
หวานหวาน
เก็บไปด้วยทานไปด้วย ชุดหลังๆนี่จะหวานมากเลยนะครับ นี่
เยอะแล้วค่ะ
ถั่วฝักยาวนี่พวกนี้ก็ต้องเก็บเอานะครับ มีการยืนชิมกันก่อนนะครับ ผ่านไหมรสชาติ
หวาน
หวาน โอเค เก็บเลยครับผมเช้านี้ครับ พามาเก็บถั่วฝักยาว วิธีการเก็บก็ง่ายๆนะครับ ใช้มือ หนึ่งจับบริเวณ ก้านของขั้วดอกนะครับผมแล้วก็อีกมือนึงก็หมุนนะครับ ถ้าเราไม่ ทำแบบนี้ก็ถ้าเราเด็ดเลยนะจะทำให้ ยอดของเขานั้นกระเด็นกระดอน <laughs> เสียหายหรือขาดได้นะครับผม เราก็ค่อยๆเก็บนะครับ ค่อยๆหมุน ค่อยๆหมุนเก็บเอานะครับผม นี่หรือถ้าอีกอย่างหนึ่งก็คือมีกรรไกรเล็กๆนะครับ มาตัดบริเวณ ขั้วของ ถั่วเลยก็ได้นะครับผม
ฝักถั่ว
ถั่วฝักยาวยามเช้าครับฟินๆเลยครับผมทุกเช้าเราต้องมาเก็บถั่วฝักยาวนะครับผม การทำค้างแบบนี้ ดีอย่างไรเห็นไหมครับ ไม่มีเพี้ยอะไรนะครับผมเพี้ยไม่เจอเลยเนาะ เจอบ้างแต่มดนะครับผมก็เจอบ้างนิดหน่อยเห็นไหมมดก็ยังมี มดคันไฟ มันหนีจากแปลงนามาอยู่แปลงถั่วของเรานะครับผมหนีจากแปลงข้าว การทำค้างแบบนี้นะครับ จะทำให้เห็นไหมครับ อากาศเขาผ่านได้สะดวกมองทะลุอีกฝั่งหนึ่งได้สบายนะครับผม จึงทำให้เป็นเหตุผลหนึ่งที่ เราไม่ค่อยมีศัตรูพืชเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าปลูกอยู่กลางทุ่งนาเลยเห็นไหมครับ ต้นไม้ก็ไม่บดบังแสงแดดนะครับ เราปลูกไว้ ตรงกลางทุ่งนาบนคันนาเลยนะครับผม จึงทำให้อากาศถ่ายเทได้สะดวก โปร่งโล่งสบาย คนสบายพืชก็สบายนะครับ ต้นถั่วก็ ไม่อึดอัดนะครับผม เพราะว่าใบเขาจะน้อย เมล็ดพันธุ์ดี มีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ อันนี้พันธุ์นี้ใบเขาจะน้อยนะครับผม ใบจะไม่ใหญ่ ใบจะเล็กแล้วก็ไม่บ้าใบนะครับผม จึง เป็นสิ่งที่ทำให้แปลงถั่วของเรานั้น สวยงามนะครับผม เก็บอย่างฟินๆกับบรรยากาศเช้าๆทะเลหมอกบนภูเขา เก็บถั่วฝักยาวกัน เป็นพืชที่น่าปลูกอีกหนึ่งชนิดนะครับผม เพราะว่า ยิ่งปลูกฤดูนี้นะครับ ตอนที่เราเริ่มหว่านข้าวนะครับ หว่านข้าวหรือหว่านกล้า หรือดำนานะครับ ถ้าปลูกช่วงนั้นนะครับ ก่อนหน้านี้ในช่วงเดือนพฤษภาถึง มิถุนา เราก็ปลูกมาเลยครับผม อาจจะแดดบ้างช่วงแรกๆเราก็ มีน้ำจากแปลงนานะครับ มันจะชุ่มทำให้คันนาเราไม่ต้องรดน้ำนะครับผม ปลูกผักโดยไม่รดน้ำ เก็บผลผลิตได้ทุกวันแปลงถั่วฝักยาวนะครับผม นี่คนเก็บก็ ตื่นตาตื่นใจ เก็บผลผลิตกันแบบว่าทุกๆเช้าเราต้องมาเก็บ ฝักอาจจะไม่สวยไม่ใหญ่เหมือน ชุดแรกๆนะครับ แต่ว่ารสชาตินี้ไม่แพ้กันเลยครับผม รสชาติของชุดนี้จะหวานมาก ใช่ไหมครับ รสชาติของ รุ่นนี้จะหวาน เราทำค้างก็ค้างให้มือเอื้อมถึงนะครับผม ในการเก็บแต่ละครั้งก็จะพอดี หมดหรือยัง โอ้โห เก็บอย่าง ฟินๆนะครับผม บรรยากาศยามเช้าถั่วฝักยาว การดูแลรักษาก็ไม่ยากนะครับ วิธีการปลูกก็ปลูกง่ายๆ ขุดหลุมใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมัก แล้วก็ กลบดินนะครับผม จากนั้นก็ หยอดเมล็ดลงไป เมื่อเขางอกประมาณ 4-5 วันเขาก็งอกแล้วครับผม จากนั้น อายุประมาณ 20 วันนะครับ 15-20 วันเราก็เริ่มเด็ดยอดเขานะครับผม เด็ดยอดฝักถั่ว เด็ดยอดถั่วต้นถั่วนะครับ เมื่อเราเด็ดยอดเสร็จเรียบร้อย เขาก็จะแตกในหนึ่งยอดจะแตกมาประมาณ 3-5 ยอดอีกนะครับผม เราก็จะได้ยอดเพิ่มเติมมากมาย หลายเท่าประมาณ 3-5 เท่านะครับของ จำนวนเมล็ดที่เราปลูกจากนั้น เมื่อเด็ดยอดแล้วเราต้องทำค้างนะครับผมอายุ 20 วันเราก็มาทำค้างนะครับการทำค้างถั่วก็ ทำยังไงก็ได้ให้มันโปร่งโล่งแล้วก็ ยอดไม่พันกันนะครับผม ยอดเราต้องไม่พันกันนะครับถ้าพันกันก็จะเป็นแหล่งสะสมเป็น ของเชื้อโรคต่างๆนะครับอันนี้ นี่ของผมจะทำแบบสูงขึ้นมาประมาณ2 เมตร แล้วก็เลี้ยวไปด้านไหนด้านหนึ่งนะครับผมซ้ายก็ได้ขวาก็ได้ตะวันออกก็ได้ตะวันตกก็ได้นะครับผมขอแค่
แต่ไอเดีย
ยื่นออกแล้วก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่นะครับผมจะทำให้ ถั่วฝักยาวของเรานั้นได้เลื้อยไปไกลนะครับจริงๆเขาเลื้อยได้ประมาณ 2-3 เมตรเลยนะครับผมถั่วฝักยาว1เครือ1ต้นนะครับ อันนี้เห็นไหมครับสูงประมาณ2 เมตรกว้างไปอีก ด้านขวาของผมฝั่งนี้ทำด้านขวา ประมาณอีก1 เมตรนะครับผม น่าจะ3 เมตรได้ ในการทำให้เถาเครือเขา เลื้อยไปตามเถานะครับผม นี่แหละครับผมการทำค้างแบบนี้มีประโยชน์มากๆเลยนะครับ หลายๆท่านก็ถามบอกว่าทำไมแปลง ปลูกถั่วฝักยาวช่วงนี้ไม่เป็นเพลี้ยนะครับก็นี่นะครับอีกหนึ่งเหตุผลนะครับก็คือ การทำค้างที่แบบว่าให้ลมพัดผ่านได้สะดวกโปร่งโล่งสบายนะครับผม เพลี้ยเขาก็มาเกาะแกะ บ้างนิดหน่อย แล้วก็จะ หายไปนะครับผม ต้านทานแรงลมไม่ได้ <laughs> อากาศโปร่งแดดส่องถึงนะครับผม ถ้าแดดส่องไม่ถึงหรือปลูกแบบว่าปลูกอยู่ข้างบ้านพื้นที่อับนะครับผมต้นไม้บดบังแสงแดดนี้ก็จะทำให้ถั่วของเรา เป็นเพลี้ยเป็นหนอนได้อย่าง ง่ายๆนะครับผม นี่แปลงนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เห็นไหมครับอยู่ด้านนอกก็ยังมองทะลุด้านในได้ หนึ่งช่องเห็นไหมหนึ่งเถาเขาขนาดมีตั้ง 3-4 เถานะครับในหนึ่งเส้นเชือก เขาก็ยังเลื้อยขึ้นไปแล้วก็มีช่องว่างให้เห็นนะครับผม
เก็บหมดแล้วค่ะ
แต่ใบตอนนี้เขาเริ่มจะแก่แล้วนะครับใบเริ่มสีเหลืองแล้วครับ
โอ้โหตั้ง4 เดือนแล้ว
นี่ไงลูกหนึ่งนะไม่เก็บให้หมดครับนี่
เอาไม่เห็น
โอ้ย ต้องเก็บถ้าไม่เก็บก็จะแก่นะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวรอต่อชุดต่อไปมันก็จะเป็นดอกอีกนะครับ แต่ชุดเมื่อกี้นี้ สวยงามมากนี่กับบรรยากาศทุ่งนาเมื่อคืนฝนตกนะครับผม บรรยากาศสีสันสวยงาม ฝนตกหนักมากดูสิครับน้ำล้นคันนาแบบว่า เต็มๆเลย ตอนนี้เราก็มาเก็บถั่วฝักยาวกัน ถั่วฝักยาวกันฝั่งนี้ก็น่าจะเก็บได้แล้ว หรือเปล่าหรือเก็บพรุ่งนี้วะ เหมือนมันจะแก่แล้วนะครับ วิธีเก็บก็หมุนๆแบบนี้นะครับแล้วก็เก็บไป อึบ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 อ้าวร่วงแล้ว อึบ นี่คือแปลงถั่วฝักยาวของเรานะครับผม ฝั่งนี้น่าจะได้แล้วแจงนี่ไม่เก็บเอาด้วย มีผู้ช่วยมาเก็บนะครับฝักสองฝักนี้น่าจะพอเก็บแล้ว นี่ฝักนึงนี่พร้อมแล้วนี่ ที่เก็บนะครับก็หมุนๆแบบนี้นะครับเพื่อจะให้ช่อดอกตรงนี้เขาไม่ร่วงหล่นหรือเสียหายได้
อะไร
แล้วก็ค่อยๆ
ก็บอกแล้วมันเหมือนเล็กมันเหมือนใหญ่ยังไงไม่รู้
เก็บ ได้อยู่นี่อันนี้นะฝั่งนี้แล้วก็พวกนั้นนะอ่ะ เก็บถั่วฝักยาวกันนะครับยามเช้า นี่
อันนี้เหรอ
เก็บเลยแล้วมันก็แก่ๆเออใช่ครับแล้วมันจะแก่พรุ่งนี้
ไม่ว่านี่เหรอคะ
ก็เก็บถั่วฝักยาวกันครับผมเช้านี้ บรรยากาศครึ้มๆหลังฝนตก เป็นพืชที่ปลูกง่ายนะครับผมว่าถ้าไม่มีเพลี้ย ทำยังไงจะไม่มีเพลี้ย มาเกาะนะครับผมก็เนี่ยครับการทำค้าง และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ เมล็ดพันธุ์นะครับผมเมล็ดพันธุ์ดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับพันธุ์นี้ ฝักยาวฝักดกนะครับผม ดกยาวสีขาวเป็นถั่วเนื้อนะครับ อายุเก็บเกี่ยวอยู่ที่45วันนะครับผม40วันก็เริ่มติดดอกออกผลแล้วนะครับผมแต่เก็บ ออกเต็มที่ในช่วง45วันนะครับผมจะเริ่มเก็บแล้วก็ถั่วจะอยู่ได้อีกประมาณ 2-3 เดือนเลยนะครับผมตอนนี้ก็จะ อายุเข้า2เดือนแล้วเราก็เก็บมาเรื่อยๆนะครับผม เก็บทุกวันนะครับผมถั่วฝักยาว นี่เลยครับผม การทำค้างถั่วแบบนี้ ดีอย่างไร ดีอย่างไรจะได้เก็บแบบฟินๆทุกเช้าแบบนี้นะครับ
เขามาให้เก็บเราก็เก็บมาหมดเลยแหละ
ไม่ต้องหมดขนาดนั้นนี่ฝักนี้ยาวใหญ่ นี่อย่างนี้มันจะแก่นี่ ใช่ไหม
ก็ไม่รู้อะค่ะ
ไม่
มันแบบ
มันอายุมันแก่เนาะนั่นไงฝักบนหัวน่ะใช่
ไหน
บนหัวเลยบนหัวเลย นี่ครับฟินๆยามเช้าเรามาเก็บถั่วฝักยาวกัน กับบรรยากาศ ท้องทุ่งนาทะเลหมอกยามเช้า เป็นไงครับได้เยอะหรือยังวันนี้
เยอะค่ะ
ไหน ไหนดูหน่อย โอ้โห ไม่ใช่เฉพาะแค่นั้นครับในตะกร้าเอาในตะกร้าไม่มี
เอาออกหมดแล้ว
<laughs> เอาหมดแล้วมันจะหักนะครับโอ้โห ดูสิครับ
มด
บรรยากาศเช้านี้ที่เราได้ สุดยอดมากถั่วฝักยาว
นี่ฝักนี้ยาวมาก นี่
ฟินๆยามเช้าครับ
เอาเก็บเลยไหม
บอก
ไม่รู้สิ
แก่หรือยังครับพิจารณา พรุ่งนี้ก็เก็บก็ได้เสาร์อาทิตย์นี่ฝั่งหนึ่งแก่ไหมนี่สองฝั่งนี้
เนี่ยนะ
เช้าๆเรามาเก็บถั่วฝักยาวกัน น้ำท่าปีนี้โอ้โห เมื่อคืนนะครับผมมาแบบว่าเต็มที่มาก แปลงผักของเรานะครับ บนคันนายังไงนี่ครับ บนคันนาเลยครับ <laughs> คันนาล้วนๆเลยครับผม มันโล่งโปร่งโล่งสบายนะครับ พืชผักเราจึง ไม่เป็นเพลี้ยนะครับผมนี่แปลงถั่วฝักยาวของเรา เก็บผลผลิตวันนี้ได้เยอะเลยครับผม
ตะกร้าเล็กไป
ตะกร้าเล็กไปบอกแล้ว มันจะหักเด้อ ทุกวันนะครับ ได้ประมาณนี้เมื่อวานก็ได้ประมาณนี้นะครับ 3-4-5 วันแล้วติดต่อกันที่ช่วงที่ดกๆชุดนี้นะครับ แต่ก่อนหน้านี้ก็ได้วันละกรัม2กรัมแต่ตอนนี้5กรัม6กรัมเลยนะครับผม จะขายอยู่จำหน่ายอยู่กรัมละประมาณ20 บาทนะครับผมเพราะถั่วช่วงนี้ขายดีครับ ไม่มีคนปลูกเท่าไหร่ <laughs> แต่เราปลูกบนคะนาก็เลยปลูกได้นะครับผม เป็นไงบ้างเต็มตะกร้าไหม ตะกร้ามันเล็กไปนะครับเราต้อง ขายถั่วซื้อตะกร้าแล้วทีนี้ เมนูเที่ยงนี้เดาออกเลยครับว่าจะเป็นเมนูอะไร ตำถั่วหมูกระจกโอ้โหแซ่บเป็นแซ่บครับทีนี้โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องสาวน้อยผู้ไทยใจรักเกษตรด้วยนะครับจะมาอัปเดตการเจริญเติบโตของพืชผักต่างๆที่เราปลูก รอบบ้านหรือว่าอยู่ทุ่งนาโอ้โหดูสิครับได้หนึ่งข้องเต็มๆสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ